ดี๋ยวจะไปกินข้าวกับคนจีนใช่ไหม รู้ 5 ข้อไว้ไม่เสียมารยาทแน่นอน ข้อที่ 1 อย่าปักตะเกียบลงในข้าว不能把筷子插在饭里ในวัฒนธรรมจีน การปักตะเกียบลงในข้าว ก็เปรียบเสมือนการปักธูปลงในข้าวที่ไว้บูชาในงานศพ ข้อที่ 2 ใช้มือสองข้างในการยื่นของให้ผู้ใหญ่用双手การยื่นของให้ผู้ใหญ่โดยใช้สองมือ ถือว่าเป็นการให้เกียรติในวัฒนธรรมจีน เมื่อมีผู้ใหญ่รินชาให้ เราจะทำการเคาะโต๊ะเป็นเหมือนการขอบคุณ หรือถ้าเปรียบเทียบในไทยก็เหมือนเป็นการไหว้ยกมือนั่นเอง โดยจะเคาะโต๊ะประมาณ 2-3 ครั้ง ข้อที่ 4 อย่าเล่นหรือเคาะตะเกียบเปียหวานไขว้จื่อในวัฒนธรรมจีนสมัยก่อน การเคาะตะเกียบถือว่าเป็นพฤติกรรมของขอทานที่ขออาหาร ซึ่งถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้คนในโต๊ะอาหาร ห้ามเริ่มกินก่อนผู้ใหญ่เซียนจือผู้หลีเมากินก่อนไม่มีมารยาทในวัฒนธรรมจีนให้ความสำคัญในเรื่องลำดับผู้อาวุโสมาก การกินก่อนถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้อาวุโส รู้แบบนี้แล้วไปกินข้าวกับคนจีนรอบหน้าไม่โป๊ะแน่นอนใจเจียน